สวัสดีนักเรียนนะครับและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่โรงเรียนพุทธิโสภณนะครับ วันนี้ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนคุณครูชื่อคุณครูอภิวัฒน์กันทนะหรือว่าคุณครูอ้ำนะครับ วันนี้ก็จะได้มาสอนวิชาดนตรีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับของการเรียนรู้กันก่อนนะครับ 1. อธิบายองค์ประกอบของดนตรีไทยและองค์ประกอบของดนตรีสากลได้ 2. ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นด้วยความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบและ 3. มีมารยาทในการเรียนมีความตั้งใจ นะครับและมีความรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับ ชั่วโมงที่1นี้นะครับองค์ประกอบของดนตรีเรามีอะไรที่จะมาเรียนกันบ้างนักเรียนลองไปดูพร้อมๆกันนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่4มีทั้งหมดอยู่3เรื่องนะครับ ในขององค์ประกอบของดนตรีก็จะมีองค์ประกอบของดนตรีไทยและสากลนะครับการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรี และลักษณะ ของเสียงขับร้องและเสียงของเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงดนตรีประเภทต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันในบทเรียนให้นักเรียนนำกระดาษหรือสมุดขึ้นมานะครับ เราจะมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันนะครับ ได้กระดาษแล้วนักเรียนเขียนแบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4องค์ประกอบของดนตรีนะครับ และเขียนข้อ1จนถึงข้อที่10ลงไปในกระดาษนะครับ เรามาดูข้อ1กันนะครับ นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์ลงไปนะครับและคำตอบลงไป ให้นักเรียนอ่านนะครับแล้วเขียนข้อที่1ตอบอะไรสมมุติว่าตอบกอไก่นักเรียนก็เขียนข้อ1กอไก่หรือว่าข้อ1ตอบขอไข่นักเรียนก็เขียนข้อ1ตอบขอไข่นะครับ คุณครูจะไปรวดเร็วแล้วนะครับถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันให้นักเรียนกดที่ stop นะครับแล้วทำแบบทดสอบถ้าเสร็จแล้วก็ค่อยเลื่อนไปนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับ ต่อไปข้อที่7นะครับ ต่อไปข้อที่8นะครับ ต่อไปข้อที่9นะครับ และข้อที่10ข้อสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นหน้าต่างของบทเรียนนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของดนตรีนะครับเราเรียนกันอยู่ทั้งหมด2ชั่วโมงนะครับแต่ว่าชั่วโมงแรกจะเป็นของดนตรีไทยและชั่วโมงต่อไปจะเป็นของ องค์ประกอบของดนตรีสากลนะครับ นักเรียนคิดว่าเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างใครตอบได้บ้างครับ องค์ประกอบของเพลงนะครับถ้าครูจะเฉลยก็มีดังนี้นะครับก็จะมีระดับเสียงจังหวะทำนองของเพลงเสียงประสานคีตลักษณ์หรือรูปแบบของเพลงนั่นเองนะฮะ องค์ประกอบของดนตรีนะครับก็คือบทเพลงสำคัญต่างๆที่เราได้รับฟังอยู่ทุกวันนี้แต่ละบทเพลงก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญมากมายนะครับอย่างเช่น ระดับเสียงจังหวะทำนองเพลงเสียงประสาน คีตลักษณ์หรือว่ารูปแบบของเพลงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าองค์ประกอบต่างๆนี้คืออะไรนะครับองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จะผสมผสานกันเป็นงานดนตรีให้เราได้สัมผัสนะครับในขณะฟังเพลงองค์ประกอบดนตรีจะเป็นตัวกำหนดให้งานดนตรีมีความหลากหลายขึ้นแต่ในหน่วยการเรียนรู้นี้จะขอกล่าวเฉพาะจังหวะและทำนองเพลงเท่านั้นนะครับ เราจะมีอยู่2หัวข้อก็คือองค์ประกอบของดนตรีไทยและองค์ประกอบของดนตรีสากล องค์ประกอบของดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับก็จะมีโครงสร้างของดนตรีประกอบด้วยองค์ประกอบพื้นฐานต่างๆของดนตรีเหมือนกันทุกชาติเลยได้แก่จังหวะทำนองสีสันของเสียงและคีตลักษณ์นะครับ แต่จะแตกต่างกันในรายละเอียดของ วัฒนธรรมเท่านั้น องค์ประกอบหลักของดนตรีไทยที่เราต้องฝึกบ่อยๆ เช่น นี่จังหวะกับทำนองนะครับสองอย่างนี้คือสำคัญมากนะครับในองค์ประกอบของดนตรีไทยนะฮะ จังหวะคืออะไร จังหวะก็คือการร้องบรรเลงเป็นระยะระยะสม่ำเสมอกัน จังหวะที่ใช้ในดนตรีไทยแบ่งออกเป็น3ชนิด ก็จะได้แก่จังหวะสามัญนะครับ ก็หมายถึงจังหวะทั่วไปไม่มีเครื่องดนตรีใดๆเป็นเครื่องดนตรีให้สัญญาณจังหวะ ใช้การกำหนดระยะถี่ห่างในใจและจะกำหนดอย่างไรก็ได้ แต่ต้องดำเนินจังหวะไปด้วยความสม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือจังหวะสามัญเนาะ ต่อไปจังหวะฉิ่งนะครับ จังหวะฉิ่งก็คือ การกำหนดจังหวะด้วยเสียงของการตีฉิ่งเพื่อให้รู้จังหวะเบาและจังหวะหนัก เสียงฉิ่ง นะครับเป็นจังหวะเบาและเสียงฉับเป็นจังหวะหนักนะครับ จังหวะฉิ่งมี3อัตราจังหวะได้แก่ จังหวะอัตรา3ชั้นนะครับก็คือชิงฉับ ชิงฉับนะครับ ส่วน2ชั้นก็เป็นอัตราที่เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือชิงฉับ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 เนาะ ต่อไปจังหวะชั้นเดียวนะครับก็เป็นจังหวะเร็วนะครับคือชิงฉับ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 เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแผน จังหวะของแต่ละจังหวะนะครับให้เรียนจำด้วยนะครับจังหวะ3ชั้นคือจังหวะช้านะครับจังหวะ2ชั้นคือจังหวะปานกลางและจังหวะชั้นเดียวนะครับก็คือจังหวะเร็วนั่นเอง ต่อไปจังหวะที่3นะครับจังหวะหน้าทับนะครับ ก็หมายถึงการกำหนดจังหวะด้วยเครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนังจังหวะหน้าทับแบ่งออกเป็น3ชนิดได้แก่หน้าทับปรบไก่หน้าทับสองไม้และหน้าทับพิเศษนะครับ ส่วนกลองที่เรียนเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นกลองตะโพนนะครับ ซึ่งขึงด้วยหนังทั้งสองด้านนะครับ ต่อไปทำนองนะครับมีอะไรบ้างนะครับทำนองก็หมายถึงเสียงสูงสูงต่ำๆที่สลับกันไปทำนองเพลงไทยเป็นการนำเอาเสียงต่างๆที่เกิดจากการบรรเลงดนตรีนะครับเครื่องดนตรีไทยมาเรียบเรียงเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนมาตอบคำถามด้วยกันกับคุณครูนะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบดนตรีไทย การกำหนดจังหวะด้วยชีพจรจังหวะเรียกว่าจังหวะหน้าทับใช่หรือไม่ครับ จังหวะฉิ่งมี3อัตรา จังหวะคืออัตราจังหวะ3ชั้น2ชั้นและชั้นเดียวใช่หรือไม่ครับ ทำนองเพลงไทยเกิดจากการนำเอาเสียงเครื่องดนตรีมาเป็นเรียบเรียงเข้าด้วยกันใช่หรือไม่เรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ถูกต้องนะครับส่วนข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปเรามาดูองค์ประกอบของดนตรีสากลกันบ้างนะครับองค์ประกอบของดนตรีสากลหลักๆนะครับที่เป็นพื้นฐานทำให้เกิดเป็นภาพรวมของดนตรีขึ้นมา เช่น1จังหวะ2ทำนองเพลง3เสียงประสานและ4รูปพรรณหรือพื้นผิวนะครับ การเข้าใจองค์ประกอบของดนตรีสากลนะครับย่อมทำให้เราสามารถวิเคราะห์หรือแยกแยะและเข้าใจดนตรีได้อย่างแท้จริงเพราะดนตรีเป็นงานศิลปะที่เกิดจากการเรียบเรียงหรือจัดระดับเสียงต่างๆเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบจึงทำให้เกิดเป็นผลงานดนตรีมากมายองค์ประกอบของดนตรีสากลหรือบทเพลงที่เราต้องฝึกบ่อยๆนะครับก็เช่น จังหวะและทำนองของเพลงนั่นเองนะครับซึ่งสำคัญมากในดนตรีสากลเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ จังหวะของดนตรีนะครับก็หมายถึงหน่วยที่ใช้วัดความสั้นยาวของเสียงดนตรีหรือเสียงขับร้องจังหวะดนตรีนะครับจะเป็นตัวกำหนดความเคลื่อนไหวของบทเพลงประกอบไปด้วยการเน้นหรือจังหวะหนัก และความยาวได้แก่ความสั้นยาวของโน้ตแต่ละตัว ส่วนบทเพลงจะมีจังหวะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของจังหวะนะครับความเร็วหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า tempo นั่นเองนะครับ ทำนองเพลงนะครับก็หมายถึงการนำเอาระดับเสียงต่างๆที่เกิดจากการขับร้องหรือเกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีมาเรียบเรียงให้เป็นระบบต่อเนื่องกันโดยมีจังหวะดนตรีเป็นตัวควบคุมทำให้ระดับเสียงต่างๆเหล่านี้กลายเป็นทำนองเพลงหรือบทเพลงที่ไพเราะมากมาย เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะครับของดนตรีสากล นะครับข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีสากลนะครับหน่วยวัดความสั้นยาวของดนตรีหรือเสียงขับร้องคือจังหวะดนตรีใช่หรือไม่ครับ จังหวะดนตรีจะเป็นตัวกำหนดความเคลื่อนไหวของบทเพลงใช่หรือไม่ครับ จังหวะดนตรีเป็นตัวควบคุมทำให้ระดับเสียงต่างๆกลายทำนองเพลงหรือบทเพลงที่ไพเราะใช่หรือไม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ถูกต้องนะครับกำหนดเคลื่อนไหวของบทเพลงข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับควบคุมจังหวะกลายเป็นทำนองเพลงที่ไพเราะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบูรณาการอาเซียนกันนะครับบูรณาการตามแนวคิดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็คือให้นักเรียนนำเศษวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ตามหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโดยการประดิษฐ์เป็นเครื่องเคาะจังหวะตามจินตนาการแล้วนำมาเคาะจังหวะกับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเราเปิดเทอมกันมานะครับครูจะให้นักเรียนได้ลองทำนะครับแต่ตอนนี้เราข้ามกันไปก่อนเนาะ บูรณาการอาเซียนนี้เสริมความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมบูรณาการอาเซียนโดยแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มเพื่อค้นคว้าจัดป้ายนิเทศเรื่องเครื่องดนตรีที่ให้จังหวะและเครื่องดนตรีที่ให้ทำนองของสมาชิกอาเซียน และก็เผยแพร่ นะครับ ให้ด้านวัฒนธรรมทางดนตรีให้แก่ผู้ที่สนใจต่อไปเดี๋ยวถ้าเราได้มาเรียนปกตินะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับคุณครูจะมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับอยู่ด้วยกัน4ข้อเท่านั้นนะครับให้นักเรียนเขียนโจทย์นะครับต่อไปนี้นะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ องค์ประกอบของดนตรีไทยจังหวะหมายถึงอะไรนะครับ2ทำนองหมายถึงอะไร นะครับและก็องค์ประกอบของดนตรีสากลจังหวะหมายถึงอะไรและทำนองหมายถึงอะไรซึ่งคำตอบของดนตรีไทยและสากลจะแตกต่างกันนะครับให้นักเรียนเปิดย้อนนะครับคลิปไปดูหรือว่าจะ search หาในอินเทอร์เน็ตก็ตามใจนักเรียนนะครับ ทำเสร็จแล้วเขียนใส่ในกระดาษหรือสมุด แล้วก็ส่งคุณครูในวันที่เปิดเทอมกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้คุณครู ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝากให้นักเรียนทำงานของครูด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันตอนเปิดเทอมนะครับสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีนักเรียนด้วยสวัสดีครับ